กราบสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมากับผม TwinTurboGolden นะฮะและนี่ก็คือเกม FIFA นะครับออนไลน์ฮะซึ่ง ไม่มีใครรู้หรือว่ามีคนรู้นะว่าผมเล่นแต่ผมก็ไม่บอกใครนะว่าผมเล่นนะซึ่งก็นี่ก็เป็น episode แรกเลยก็ว่าได้ที่เราจะมาเล่น FIFA กันนะฮะซึ่ง อย่างที่เห็นนะผมมีโรนัลโดนะแล้วอยู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ซึ่งนั่นก็คือผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วนะแต่ซึ่งผมไม่ได้จับมานานมากเลยนะก็เลยคิดถึงมากเลยนะเกมนี้ก็เลยอยากกลับมาเล่นซะหน่อยเพราะตอนนี้โรงเรียนกำลังแบบเรียนเรื่องฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะก็ เราก็พักกันเรื่องเดอะคูบ้างซะหน่อยนะวันนี้ผมก็ฉายหน้าเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะเป็น face cam แทน วิว cam นะฮะ ซึ่งเราเนี่ยมาดูซิว่าเราขายอะไรไปได้แล้วเพราะกลับมาเล่นได้สักพักแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำ อะไรแตกต่างบ้างเพราะว่าเราทำไปเยอะแล้วเรื่องนี้โอ้ดูดิ โอ้โห การเบลราคาตก อินเนสตา ใช่อินเนสตายังได้อยู่ออสการ์ล่ะออสการ์ล่วงนะไม่ต้องคุย <laughs> โอเคฮะก็ ถามว่าผมเล่นเกมนี้มานานเนี่ยก็นานใช้ได้นะเพราะเลเวลตอนนี้ก็สามสิบห้าแล้วฮะเราก็จะมาเล่นลีกกันนะเพราะว่า เนื่องจากผมอยู่ในปานเนาะเน็ตมันไม่เหมือนกับไทยเพราะเล่นนี่กระตุกก็เอาง่ายๆคือผมมีแต่แพ้กับแพ้ฮะก็เดี๋ยวผมจะเล่นแมตช์ให้ดูนะครับเพราะเป็น episode แรกยังไงเราก็ต้องไปกับอะไรใหม่ๆกันหน่อยต้องขออภัยนะฮะถ้าเกิดคนดูไม่ชอบว่าผมเล่น อย่างนี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เอาเลย โอ้โหเจอกับ Queen Power Ranger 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 เดี๋ยวจะเจอปีศาจนะฮะ แล้วดูนี่ฮะทีมผมตอนนี้ก็มี อ่าผู้รักษาประตูก็คือ เด เค อาร์ ฮะหนึ่งในใจของแมนยูตอนนี้นะก็ปี สองพันสิบสี่ แล้วก็มีราเฟล ราเฟลปี สองพันสิบ ซึ่งผมเปลี่ยนมาผมเพราะผมอยากได้แท็กติกของทีมที่มันดีๆหน่อยก็คือแบบได้ บวกทีมเงี้ยเพราะว่าเป็นคนแมนยูไง วีดิกก็เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนี้นะเพราะว่า เพราะอะไรรู้ไหมฮะแม่งเอา Puyol ผมออก Puyol ผมบวกสอง สิบสี่ล้านอะแล้วแม่งคืนให้แค่สี่ล้านสิบล้านกูหายไปไหนยังไม่รู้เลย โอเคแล้วต่อมาผมมีเดวิดลุยส์นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะไปซื้อใครมาเปลี่ยนดีซึ่งผมก็ยังไม่อยากซื้อมันมีอ่าเอฟราแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะเอฟราไม่รู้เก่งไม่เก่งนะมีจวนมาต้าฮะจวนมาต้านี่ผมมีมานานแล้วก็ อยู่นั่นแหละดีสุดแล้ว มารยานเฟเรนี่เพิ่งซื้อมาได้เมื่อวานนะฮะ ก็บวกสองไปพอดี แล้วแม่งแตกไปหลายรอบเลยก็เลยบวก เฮ้ยแล้วก็ซื้อซาคากาวะซึ่งเป็น คนแมนยูซึ่งผมก็ยังไม่รู้จักดีเท่าไหร่นะ ก็ถามว่าเป็นแฟนแมนยูไหมก็เป็นแฟนนะ แต่ไม่ต้องรังเกียจผมนะ ผมไม่ได้ มีอคติอะไรกับทีมอื่นอย่างนี้ ก็เข้าได้ทุกทีมนะ แต่ตอนนี้ก็แมนยูนะฮะ อันนี้ก็ลูนี่นะเวลูนี่ซีสองพันสิบสี่บวกสองมาได้ตั้งนานแล้วฮะคริสเตียโนโรนัลโดเพิ่งซื้อมานานเหมือนกันนะ สมัยที่สองพันหกเข้ามาใหม่ๆนะ ผมก็ซื้อมา แล้วก็มาบวกสองเสียงเอาพอตอนบวกเสร็จปุ๊บก็แบบ นะฮะ เป็นความรู้สึกยินดีที่เพอร์ซี่นี่ตอนนั้นแพงมากผมก็เอามาบวกสองนะบวกเล่นแตกเลยมาบวกใหม่ก็รอด นานี่ก็เพิ่งซื้อมาได้สองวันที่แล้วนะฮะ บวกสองเลยไม่ไม่แคร์ไม่กลัวแตกฮะพวกนี้ก็คือสำรองที่ผมมีมานานแล้วนะ ก็คือแดเนียลเวสเลโอโนเมสซี่นะฮะโรนัลดินโญ่แล้วก็สลาตันอิบราฮิโมวิกแล้วก็เนมานะฮะ หรือเนม่าก็ที่เรียกบ้านเราเรียกครับ ก็พวกนี้มีนานแล้ว ส่วนฟาเกาผมเพิ่งซื้อมาได้ประมาณเมื่อสองวันที่แล้ว พร้อมกับดิมาเรียก็คือซื้อมาด้วยกันเนี่ยแหละ เขามาคู่กันคู่นี้ เดี๋ยวดูที่ผมเปลี่ยนกับใครได้ ขอลองดู ซี เอ เอ็ม ลูนี่ลงดิมาเรียไม่ต้อง ซี เอ็ม ซาคากาวะเหรอ เอ้ยคากาวะ ซี เอ็ม เอ้ยเฟอร์ไลนี่ลงแล้ว อืมกองซ้ายกองซ้ายเล่นได้ปะวะ ไม่ได้นะเล่นขวาครับมาตามไม่ได้ลงอย่างนี้เลยนะฮะเราก็ลุยกันเลยฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะในเมื่อเรามีคนเก่งโรนัลโดของเราแล้วนะฮะอีอีไม่อยากจะคุย แต่ถ้าไปเจอกับ คนอื่นที่ดังๆ เช่น ดี เจ บี บี เอ็ม นะฮะแน่นอนนะฮะเขาโหดกว่าอย่ามาเทียบกับผมเลยดีกว่าเอาเงี้ยผมเวลสามสิบห้าเนี่ยผมยังแพ้คนเวลเจ็ดเลยเพราะผมเล่นไม่เป็นจริงๆแต่ถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะจริงๆเนี่ยเริ่มเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเคลียร์บอลเรียบร้อยนะฮะนานี่ส่งให้เพอร์ซี่เพอร์ซี่ก็ส่งให้รูนี่นะรูนี่วิ่งไปแล้วสับเอาไม่สับกลับอ้าวชิบหายแล้วส่งให้
สวัสดีทุกท่านครับ เกมการแข่งขันก็ต้องบอกว่างวดลงมาทุกทีครับช่วงท้ายฤดูกาล ที่ผมมีสอนปัญญาและคุณวีรศักดิ์ครับ สวัสดีครับคุณอดิศร
นานี่เสียบเข้าไปแล้วตอนนี้นานี่ส่งให้เพอร์ซี่เพอร์ซี่วิ่งไปวิ่งไปเลยฮะไม่ต้องกลัวนะฮะตอนนี้สับใกล้วิ่งดีเอวิ่งเตะแล้วโอ้โหเตะอัดหน้าฮะโอ้โหไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วอานี่เข้าไปแล้ว
โรบินฟานเพอร์ซี เขาจะยิงได้ไหมครับยังอันตรายแม้ว่าจะป้องกันได้ครับแต่เขาก็ยิงได้ครับ กองเชียร์ดีใจกันใหญ่ครับ
สี่นาทีแรกนะฮะประตูที่หนึ่งโดยนานี่ฮะเพอร์ซี่พยายามทำชื่อให้ตัวเองแต่ก็โดนนานี่ตัดหน้าฮะนานี่แบบดีใจมากครับเพอร์ซี่บอกหยามกูนั้นเหรอมึงแย่งบอลกูได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
แมนยูนำครับ
นะฮะนำนะหนึ่งศูนย์นะเฟอร์ไลนี่ดักรอนะฮะตอนนี้วิ่งนะหัวฟูอยู่คนเดียวแอฟโรผมว่าผมชอบมากเลยส่งเนี้ยล้อเหรอ <laughs> เคยคิดอยากจะทำอยู่นะแต่ผมพยายามไม่พอ เฟอร์ไลนี่วิ่งก็ไป tackle ไม่ทันนะโดนเตะทิ้งก่อนนะเพอร์ซี่วิ่งก็ไปสกัดเขาหลบทิ้งนะไม่รู้ใครอ่านชื่อไม่ออกนะฮะมาต้าสไลด์ไปแล้วโรนัลโดได้บอลมาโรนัลโดก็ต้องวิ่งไกลนะฮะตอนนี้สับไกลอย่าให้เขาเสียบนะฮะตอนนี้
โจยี่บาตัน นี่คือการเข้าสกัดที่ไม่ได้มาจากด้านหลัง มาจากด้านข้างแล้วก็ได้บอลด้วย จังหวะนี้น่าจะนำไปสู่การสร้างโอกาสได้นะครับประตูที่ยอดเยี่ยมผู้รักษาประตูพุ่งไม่ถึงนะครับ
โรนัลโดไม่สนใจเพอร์ซี่แล้วฮะเตะเอาชื่อตัวเองไปเลยได้ประตูที่สองไปแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โห ดีใจมากเลยนะนาทีที่สิบเอ็ดนะเฟอร์ไลนี่
ใช่แล้วครับ ยิงผ่านมือเข้าไปตุ้มตะข่าย
มาโอ้โหเชียร์เป็นเพื่อนนะแต่ว่าโรนัลโดไม่เป็นเบอร์ห้าเฉยเลยเบอร์เจ็ดไม่ใช่เหรอ ก็อย่างว่าที่มันต้องซื้อนะผมขี้เกียจซื้อ <laughs> เปลืองตังค์ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ไว้ก่อนนะไว้คนเล่นเราเป็นหลักก่อนนะอย่าเพิ่งสนใจชุดแต่งเพราะตอนนี้อยู่ต่างประเทศไม่มีตังค์
เป็นสองศูนย์ครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่มี
ทอยเลต
ไม่มีตังค์ต่อสัญญา <laughs> เดี๋ยวซวย
โอ้โหเกือบเสียการทรงตัวนะครับแต่ก็ยังอยู่ได้ครับ
โอ้โหโรนัลโดเสียบแล้ว เสียบเอ๊ะไม่ฮะโอ้โหเสียบงี้ไม่ฟาวนะฮะไม่เป็นไร
เข้ามาเผชิญหน้าครับแล้วตัดบอลได้
มาต้าวิ่งไปแล้วนะมาต้าซึ่งสับไกลฮะโดนประกบสองโอ้โหโดนดัน fair play นะฮะไม่มีกรรมการไม่ยกนะฮะมาต้าวิ่งขึ้นไปแล้วยิงเข้าไปประตูที่สามเรียบร้อยแล้วโอ้โห
ลองซัดไปแล้วนะครับมาแล้วครับทีมอีกหนึ่งทีมที่คุมเกมได้เหนือกว่าและพวกเขาก็ยิงได้อีกแล้วครับประตูนี้สร้างสีสันได้มากเลยครับ
เหวี่ยงมือเอาเอาเอาวิ่งชนเสาชิบหาย นี่ครับมาต้ายิงเข้าไปแล้วโอ้โหโดนชัยโยอย่างมากส่งให้โดยคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ
หยุดไปได้แล้วนะครับตรงนี้
แม่อยากเห็นแบบ ปีศาจแบบกลับมาใหม่จริงๆนะโดยเฉพาะโรนัลโดเนี่ยแต่ไม่ยอมกลับ
แแมนยูนี่เจ๋งจริงๆครับ
กาเรตเบลผมก็มีลืมบอก <laughs> นี่เฟอร์ไลนี่วิ่งเข้าไปประกบนะฮะสไลด์เอาบอลนะสไลด์ไม่โดนนะล้มเองนะตอนนี้ลาเฟลวิ่งเข้าไป
ทอยเลต
tackle ไม่ทันนะวีดิกก็เลยสกัดแทนตีลังกาเป็นหมานะฮะตอนนี้
ลาฟาเอล
ลาเฟลเอ่อลาฟาเอลนะฮะใส่บอลแล้วลูนี่ได้บอลไอ้โดนแย่งบอลกลับคืนนะตอนนี้
เวนรูนี่เอาสกัดกันอีกแล้วนะครับต้องหยุดการเล่นให้ได้
ต้องไปเรื่อยๆแล้วโอ้โหวีดิกได้บอลแล้วโอ้โหส่งให้ลูนี่ลูนี่รับเอาโดนสกัดไม่เป็นไรฮะให้
เขาเข้าหาบอลนะครับแต่ว่าเก็บเอาไว้ไม่ได้ผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องหยุดเกมจากการฟาวล์นะครับเขารู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
fair play นะ ตอนนี้ลูนี่ก็โอ้โหคว่ำเลยโอ้โหลูนี่
ใช่แล้วครับผู้ตัดสินทำได้ดีมาก
หน้าประกบพื้นเลยดาวิดหลุยส์เข้าไป tackle นะส่งเข้าลูนี่ลูนี่ส่งไปหาเพอร์ซี่เพอร์ซี่วิ่งแล้ววิ่งวิ่งเอาเราเราเอา
ตัดสินดีจริงๆครับ ฟานเบอร์ซี เขาน่าจะหลุดเดี่ยวไปเจอกับผู้รักษาประตูแล้วครับเตะมุมครับ
ยิงโอ้โห บล็อกได้ทุกบล็อก <laughs> บล็อกแค่เพอร์ซี่คนอื่นบล็อกไม่ได้นะ <laughs> ไปละโอ้โหโดนประกบสองโอ้โหอัดเข้าเต็มเลยนะเต็มหน้า เต็มหน้าไอ ไอคนรักษาประตูนะวีดิกโดดยิงโอ้โหไม่ถึงนะลูนี่เอาชิบหายลูนี่วิ่งผ่านบอลเฉยเลย
นานี่
นานี่
เสียกันอีกแล้วนะครับเสียบอลอีกแล้วเอาละครับเป็นโอเสียครับ
ดาวิดลุยส่งให้ใครส่งเฟอร์รานี่ส่งเอ้าล้มนานี่ ดิกเลยโอ้
แล้วจังหวะนี้ซัดครับโอ้โหป้องกันได้ครับแต่ยังอยู่ต่อครับ
เพอร์ซี่เอ้าเพอร์ซี่ <laughs> มา เอาวิ่งหนีกันไปไหนนะลูนี่คริสเตียโนโรนัลโดต้อง tackle แล้วฮะเพื่อเอาบอลกลับมาได้คืนแล้วส่งให้ใครฮะ
ดูแล้วเพลินตาจริงๆถ้ากองหลังไม่แข็งแกร่งเพียงพอครับ
เพอร์ซี่ก็ต้องวิ่งกะโอ้โอ้
คงยากครับที่จะแย่งบอลได้
โดนแย่งคืนโอ้โหแม่ขี้โกงอ่ะอย่าพึ่งดิลูนเอาส่งกลับไป เด เค อาร์ นี่ฮะ goalkeeper เราต้องลุยเดี่ยวฮะ เป็น one man show ต้องโชว์ฉายาไม่ให้เสียกองไม่ให้เสียชื่อกองหน้านะฮะ ซึ่งก็เป็นกองโคตรหลังสุดเลยแต่ไม่รู้มาทำไมข้างหน้าเอ้ยเอ้ยไม่ได้แอมครับไม่ได้ยิงเข้าไปเอ้า
เขาซัดประตูครับ บล็อกดีมากครับเอาละครับเป็นจังหวะเตะมุม
ติดใคร เดเคียบอกว่ากูสาวิ่งมาตั้งไกลนะฮะเสียยิงไม่เข้า
มงเข้าหากรอบครับ
<laughs> อู้มงเข้าหาวีดิก เฟอร์ไลนี่ได้บอล
เฟลายนี่
เฟอร์ไลนี่ต้องวิ่งลงไปฮะส่งเข้าไปได้เดวิดลุยยิงไม่เข้าโอ้โหบล็อกมืออย่างนี้น่าจะมีแฮนด์บอลซะหน่อยนะฮะแต่กลับไม่มีลาฟาเอลรับบอลหมดครึ่งแรกแล้วนะฮะ
แม่ โอ้นี่เป็นจังหวะบล็อกที่สำคัญอย่างยิ่งครับ ผู้เล่นต้องเดินไปห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวครับจบครึ่งแรกแล้วถ้าย้อนหลังไปดูครึ่งแรก
แม่ เป็นแมตช์ที่แบบ
ให้สิ่งที่พวกเราได้คาด
สุดยอดเลย
กันเอาไว้หรือไม่ครับ
ผมคิดว่าใช่อย่างแน่นอนเลยนะครับ
โอเคสามศูนย์นะฮะ
ทีมที่เหนือกว่าก่อนแข่งถล่มซะยับ
ครึ่งนี่ฮะเพซี่ฮะวิ่งมาลูกแรกฮะอัดเข้าไปโดนบล็อกได้ฮะลานานี่ก็เลยเสียบเข้าไปอีกลูกหนึ่งเข้าประตูไปฮะโรนัลโดฮะเพอร์ซี่บอกให้ส่งไม่ส่งนะฮะก็เลยยิงอัดเข้าไปเองเข้าซุป มุมซ้ายของตะข่ายฮะมาต้าวิ่งมาฮะแล้วก็ยิงโอ้โหหลอกผู้รักษาประตูเข้าไปที่มุมซ้ายเหมือนกันนะเพอร์ซี่ยิงอัดอีกลูกนึงไม่เข้าโอ้โหน่าเสียดายเพอร์ซี่นี่เหมือนโดนรังแกไงไม่รู้นะฮะเพราะว่า
นี่จะเป็นครึ่งหลังที่ยาวนานมากครับสำหรับทีมที่เล่นไม่ดีในครึ่งแรก
ยิงไม่เข้าเลย <laughs> ถึงเป็นกองหน้าก็ตาม อู้ อู้โอ้โหโอ้โหใครอะนี่แน่เฟอร์ไรนี่แย่ครับโดนแย่ดีไม่แย่ไอ้นั่น <laughs> ฮะใครเฟอร์เฟอร์เจอมาต้าโอ้โหถีบแม่ง
เฟอร์ ทอยเลต
<laughs> แม่งเหมือนเรียนคาราเต้มาเลย
ผู้ตัดสินบอกว่าฟรีคิก
ฟรีคิกยังไงแหมผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ้าว
พวกเขาเล่นเกมจังหวะนี้จากฟรีคิกเลยครับ
ผมเล่นทีเผลอนะมึง
น่าจะมีโอกาสลุ้นประตูนะครับถ้าเล่นได้แบบนี้
ไม่ได้แอมหรอกครับ <laughs> ส่งไปที่เพอร์ซี่เพอร์ซี่ได้แล้วปานเพอร์ซี่ไปครับกลับใกล้อ่ะ
ฟานเปอร์ซี เขาอาจจะผู้ตัดสินชี้เป็นฟรีคิกตรงนี้ครับ
อ่า เสร็จครับฟรีคิก อันนี้โอ้โหสี่สิบเมตรผมว่าไกลไปนะ เราลองเสี่ยงดูไหม โรนัลโด ขวัญใจ ไม่แล้ว <laughs> ส่งสั้นนี่แหละ
ผ่านบอลดีครับเวนรูนี่
โอ้ ส่งขึ้นให้มาตามาตาส่งให้ราฟาเอล
มาตาแต่การเคลื่อนที่ไม่มีบอลนี่ทำได้ดีมากครับแล้วมีโอกาสที่จะผ่านบอลแล้ว
โอ้โห เพอร์ซี่โอ้โหชิบหายแล้วลูนี่ส่งไปไหนอะ
กองหลังเข้ามานะครับจัดการจังหวะนี้เอาไว้ได้
คากาวะ เสียบให้ลูนี่ลูนี่ส่งให้เพอร์ซี่เพอร์ซี่ปั๊บโอ้โอ้โอ้โห
ดูนะครับ ทีมนี้ชอบต่อบอลกันโอ้โหป้องกันได้ครับแต่ยังอยู่ต่อครับ
คริสเตียโนโรนัลโดวิ่งขึ้นมาแล้วฮะวิ่งเข้ามาประจอโอ้โห เสียวจริงๆ เอ้าเฮ้ยมาตาได้เลยยิงส่งกลับทำไม
พยายามจะวิ่งนะครับแต่ว่าธงยกล้ำหน้าครับใกล้มากๆครับ
โอ้โหมันจะไม่ <laughs> โอ้เลยออกไปข้างนอกเลยไกลใช่ไหม
ตัดสินยากมากครับในจังหวะแบบนี้ กองหลังกับกองหน้าวิ่งสวนกัน ผู้ช่วยผู้ตัดสินมีหน้าที่ต้องอ่านจังหวะให้แม่น
โอเค เตะมุมเหรอ
ผมคิดว่าเขาทำได้ดีนะครับ
อ๋อตั้งเตะ นึกว่าเตะมุมนะฮะ โรนัลโดไม่ได้วีดิกต้องเข้าไป tackle แล้วนะตอนนี้ราฟาเอลเสียบไม่ทันวีดิกต้องต้องเสริมแทน
เหมือนจะเสียการทรงตัวนะครับ
นี่ฮะเฟอร์ไลนี่ได้
เหมือนจะเสียบอลแต่ยังโอเคครับ
จ้าไม่ได้เสียหรอก
โรบินฟานเปอร์ซี
อืออือไม่ได้แดกหรอกครับอันนี้เพอร์ซี่ต้องโชว์พลัง flick
นั่นแหละครับโอกาสของเขาโอ้โหเขายิงชนเสานะครับเอาละครับเป็นจังหวะเตะมุม
ได้ไหมเอา เอา เว้ย วันนี้เพอร์ซี่ดวงสวยนะไม่ใช่ดูนะปึ๊บ ตึง <laughs> เตะไปปึ๊ก <laughs> ยังบอกได้แม่งเอ้ย อะไรครับมาตาเตรียมเตรียมยิงลูก corner นะ ส่งไปแล้วดาวิดลุยมารับเอาไม่รับเอากำวีดิกวีดิกต้องวิ่ง
เนมันยาวิดิช
ลูนี่ยิงเอาโหยิงอัดไข่
ดาวิดลุยส์ จังหวะยิงติดบล็อกครับโอ้โหพวกเขายิงประตูได้อีกหนึ่งลูกครับประตูนี้สร้างสีสันได้มากเลยครับ
ยิง โอ้ลูนี่ยิงได้แล้วลูกที่สี่โอ้โห แหมลูนี่นี่แบบ
หยุดไปได้แล้วนะครับวันนี้
เป็นตัวหลักเป็นหัวหน้าทีมนะฮะแหมก็ต้องยิงได้เป็นเรื่องธรรมดานะฮะโอ้โห เข้าไปแล้วนะอีกลูกสี่ศูนย์แล้วนะตอนนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะโอ้โหยิงอัด โกโอ้โหมารับอะไรตอนท้ายเนี่ย <laughs> ถ้าความรู้สึกมึงช้ามากปึ๊ก
โอ้ได้เปรียบมากๆเลยนะครับตอนนี้นำถึงสี่ต่อศูนย์ครับ
โอเคนะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะตีคืนได้แล้วถ้าเป็นความคิดผมตอนนี้นะ <laughs> แหมเฟอร์ไลนี่เฟอร์ไลนี่ต้องโชว์หน่อยนะเฟอร์นี่ เอาเพอร์ซี่
หนีตัวประกบไปแล้วแต่กองหลังไม่แข็งแกร่งเหมือนเดินผ่านกองหลังครับจะยิงเมื่อไหร่ก็ได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำแล้วนะครับ
เออส่งให้เพอร์ซี่เพอร์ซี่ยิง เข้าแล้วโอ้โห โอ้โห ห้าศูนย์นะ
นี่คือแมนยูนะครับ
ในที่สุดเพอร์ซี่ก็สำเร็จนะในลูกของเขาลูกแรกที่ยิงเข้า
พวกเขาไม่พอใจหรอกที่นำแค่หนึ่งต่อศูนย์
<laughs> พอลูกอื่นนี่ยิงติดเสาโดนอะไรหมดเลยนะไม่เข้านะโอ้โห นี่ฮะดูภาพ replay หน่อยนะเดี๋ยวจะยิงทันทีนะไม่ไม่มีเลี้ยงไว้ก่อนนะเพอร์ซี่บอกว่าเดี๋ยวไม่งั้นแม่งบล็อกได้อีกก็เลยต้องยิงกระทันหันนะ
นี่เป็นเกมที่เล่นอยู่ฝั่งเดียวครับ
อื้อเพอร์ซี่มันไส้สไลด์เอาเลยนะเพอร์ซี่สับไกลฮะอันนี้เป็น man อ่า one man show แล้วยิงปึ๊ก
โอกาสมา แล้วครับ ยิงประตูที่เป็นโอกาสที่เขาจะยิงอีกแล้วนะครับ
โอ้เกือบเข้าไปแล้วนะแต่ไม่เข้า
แฟนบอลคงผิดหวังนะครับที่เขายิงพลาดเป้าจังหวะนี้
ผมว่าเมื่อกี้น่าจะเข้านะแต่มันไม่เข้าอ่ะเพราะว่ามันปั่นผิดทางโอ้ โคตรโคตรเฉียดอ่ะ <laughs> ไปแล้วปึ๊กไปแล้ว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 วีดิกโลกไม่ได้เว้ยราฟาเอลต้องส่งให้กับ
ราฟาเอล เนมันยาวิดิช
วีดิช
เขาเข้าถึงบอลได้ดีนะครับ
เอ้าชิบหายแล้วเฮ้ย
แต่ว่ามันก็หลุดไปครับเขาครองบอลอยู่นะครับ
เฮ้ย ราฟาเอล เร็วเร็ว
รอเพื่อนขึ้นมาหลอกครับและผู้รักษาประตูก็คว้าได้
เร็ว โอ้ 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 เสร็จกู
เยี่ยมจริงๆครับคุณอดิศรตื่นเต้นที่เห็นในจังหวะนี้ครับ
ไม่ได้แดกหรอก
วิ่งได้ดีครับแล้วจะเจอกับกองหลังครับ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอฟารานี่ตบหน้า
ฟานเบอร์ซี
<laughs> นี่
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนัลโดครับมาแล้วครับโรนัลโดขึ้นมาแล้วส่งให้เพอร์ซี่ยิงเข้าประตูที่สองไปแล้ว
มันเป็นโอกาสครับ ทำได้หนึ่งประตูแล้วนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่นใจนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
โอ้ หกศูนย์ โอ้โหเหมือนจะเป็นบอลโลกแล้วเนี่ย
ผมอยากเห็นแบบนี้ ทั้งทีมที่เล่นบอลเต็มพื้นที่
ดีไม่ใช่เจ็ดศูนย์ถ้าเป็นเจ็ดศูนย์นี่ภายในเวลาสามนาทีเราจะทำได้หรือเปล่านะเราต้องมาดูกันนะฮะ
บอลเคลื่อนที่ไปตลอดและก็ปิดท้ายด้วยการยิงได้ดีมาก
ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทีมนี้ทำอะไรอยู่ครับ
สามนาทีครึ่งนะไม่ใช่สามนาทีอ๋อเออสามนาทีอะไรถูกแล้ว อื้อโอ้โห ตายอีกแล้วครับเพอร์ซี่เอ้าฟาวอะไรอ๋อ
ก็เห็นฟาวแบบนี้ก็ต้องเป็นลูกนิ่งครับเอาละครับพวกเขาไม่เสียเวลาที่จะเตะลูกนิ่งจังหวะนี้ป้ายชี้บอกเวลาใกล้จะหมดแล้ว
โอเคฟาวก็ฟาว ทดเวลาสี่นาทีนะลูนี่เสียบกิ้งอีกแล้วก็ฟรีคิกไปเรื่อยๆนะไม่รู้จะฟรีอีกแล้ว
ผู้ตัดสินดูนาฬิกาครับและนี่เป็นจังหวะที่เขาเป่าให้ฟรีคิก
ได้แล้วนะลูนี่ต้องสไลด์ส่งอะส่งให้นานี่นานี่เอา
นานี่ ฟานเปอร์ซี
ไม่
โจอีบาตัน
บาตันส่งกลับมาราฟาเอลต้อง
ทอยเลต
tackle เรียบร้อยอ้าว
ผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์ชัดเจนแล้วเขาให้ฟาวล์
โอ้โห มันให้ฟาว <laughs> มันฟาวกี่รอบแล้วเนี่ยสามปีดแบบติดต่อเนื่องเลยนะมันอาจจะฟรีคิกเนี่ย นั่นไงว่าละ
ในจังหวะที่ผ่านบอลดีครับเกมพวกเขาคึกคักทันที
อย่างนี้ต้องจัดเดะ <laughs> เอาสกัดกันเอง
เล่นได้สวยจริงๆเข้าสกัดกันอีกแล้วนะครับต้อง
นี่ฮะต้องสไลด์นะ นี่แน่ ยิงทิ้งไปหมดเวลาฮะมาต้าสไลด์มันสิ
ไม่ต้องมีข้อสงสัยตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะครับว่าจะจบยังไงนะครับ มีเสียงนกหวีดแล้วนะครับหกต่อศูนย์
หกศูนย์แล้วชัยโยนะฮะถามว่ามันเล่นยากไหมไม่ยากเลยเพราะผมเล่นระดับ
ทีมนี้เล่นได้ดีใช้ได้เลยนะครับ
ขณะผู้จัดการทีมยังนั่งในซุ้มอย่างสบายใจ
ง่ายสุด <laughs> แต่ ก็อย่างว่ามือใหม่เดี๋ยวผมจบลงลีกนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการ
ลูกทีมของเขาเล่นได้ดีมากไร้จุดอ่อน
จบเกมแล้วนะครับ
มาเล่นการข้ามลีกจากอะไรฮะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ
semi-pro มาเป็นแบบยากหน่อยอ่ะเอาให้มันลุ้นๆกันหน่อยผมว่ามันจะสนุกกว่านี้เพราะอันนี้มันง่ายไงมันจะดูไม่สนุกแต่ก็
สวัสดีครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาฮะใครที่เป็นใหม่ๆฮะหน้าใหม่ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์แล้วก็กด Subscribe ที่อยู่ข้างล่างตรงนั้นนะฮะข้างล่างอย่าลืมกดนะฮะมันจะช่วยผมได้มากเลยฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องมีแค่นี้ก่อนนะฮะโอ้โหนี่ เอ็กซ์ พี ได้เท่าไหร่สองพันเจ็ดร้อยไม่มีคูณนะฮะไหนดูซิมีใคร level up โอ้ level up สามคน ลาฟาเอล เฟอร์ไลนี่กับ อาคากาวะ อันไหนดีอันไหนดี แงะ เอได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวต้องจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ตามก็ต้องติดตามนะฮะ อย่าได้พลาดเชียวนะครับ เพราะว่าผมหายไปนานแล้วก็ต้องไม่ให้พลาดนะฮะ อันนี้ฮะเหลืออีกสามเกมนะ ใกล้จบลีกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมย้ายไปลีกที่ยากขึ้นแล้วจะมีอะไรสนุกกว่านี้เยอะแยะเลยฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ See you again next time.